สวีดัสสวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ตรงตลาดสดเมืองกาญจน์นะครับผม เดี๋ยววันนี้จะพาไปร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งนะครับ ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวดูดไข่นะครับผม เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าร้านนี้เขา มี ที่เด็ดยังไงบ้างนะครับ
ชื่อนัทครับ เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวครับชื่อร้านดูดไข่ครับผมเป็นก๋วยเตี๋ยว เรียกก๋วยเตี๋ยวฟิวชั่นนะครับเริ่มจาก แบบใหม่กับเก่ามาผสมผสานกันครับที่นิยมใช่ไหมครับเป็นบอมครับเป็นมาม่าบอมหรือเป็น ที่นิยมคือแล้วก็น้องไข่เยิ้มครับ
เป็นยังไงบ้างก๋วยเตี๋ยวน้องไข่เยิ้มเนี่ยเป็นยังไง
น้องไข่เยิ้มจะเป็นหมูเด้งนะครับที่ ใส่ ไข่แดงเค็มผสมกับชีสไว้ข้างในนะครับ พอผ่าออกมาเนี่ยจะเป็นไข่เยิ้มออกมานะครับเป็นไข่คล้ายๆไข่ลาวาออกมานะครับ ครับผมส่วนมาม่าบอมนะครับ ก็จะเป็น หมูเด้งที่ห่อเส้นมาม่า ไว้ด้านในนะครับ หรือถ้าเกิดเราไม่ทานมาม่าก็สามารถเปลี่ยนเส้นได้นะครับจะเป็นเส้นเล็กที่ร้านจะเป็นเส้นเล็กอัญชันทำเองนะครับเป็นเส้นอัญชันสีม่วงทำเองครับแล้วก็มีบะหมี่ เส้นหมี่วุ้นเส้นครับที่ใส่ลงไปได้นะครับครับผมก็ก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ที่ร้านก็มีนะครับ ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นอัญชันนะครับ ใช้เส้นประมาณ1 กิโลนะครับ ไข่4 ใบนะครับ ครับผมลูกชิ้นประมาณโลหนึ่งเหมือนกันครับ
แล้วอย่างช่วงนี้หมูแพงนี้เราทำยังไงบ้าง
หมูแพงก็ต้อง รับภาระแบกไว้ให้ลูกค้าแล้วครับตอนนี้เพราะว่า ราคาขึ้น ต้องช่วยกันนะครับสมัยนี้นะครับราคาเราก็ยังคงเดิมอยู่ ไม่ได้ขึ้นตามกระแสของหมูนะครับ ราปริมาณหมูที่ใส่ก็ยังเท่าเดิมอยู่นะครับ
ก็ยังเป็นหมู หมูอย่างดีเลยใช่ไหม
ครับผมเป็นหมูอย่างดีมันหมูบดอย่างดีนะครับที่ซื้อในตลาด ใหม่ทุกวันทำใหม่ทุกวันนะครับไม่มีเก็บ ไม่มีของค้างนะครับจะเป็นใหม่ทุกวัน เราล้วนใหม่ทุกวัน ครับผม
แล้วถ้าหมูยังไม่ลงนี้เราจะ รับภาระแบกภาระไปถึงเมื่อไหร่
ก็จะแบกจนกว่า จะ ให้มันถึงที่สุดก่อนนะครับตอนนี้ก็ยังแบกอยู่ ยังพอรับไหวนะครับยังพอรับไหวกับราคาหมูที่ ต้นทุนอาจจะสูงขึ้นครับแต่เรากำไรน้อยลงแต่เราก็ยัง แบกภาระตรงนี้ไว้ให้ลูกค้าอยู่นะครับ
ร้านนี้เปิดมา นานแล้วครับ
ร้านนี้เปิดมาครับปีนี้ครับปีที่5แล้วครับ
ปีที่ห้า
ปีที่5แล้ว ร้านอยู่ตลาดเก่านะครับเข้าหรือมาจากทางเส้นสายนอกมาทางซอยกระต่ายทองนะครับเข้ามาจนสุดซอยนะครับ เลี้ยวซ้ายก็จะเจอร้านเลยครับร้านจะอยู่ขวามือครับมีป้ายร้านชัดเจนนะครับ ร้านเราเปิด 9:30 นนะครับปิด 5 โมงเย็นครับเปิดทุกวันครับไม่มีวันหยุดครับ ถ้าหยุดหรือมีภารกิจที่ต้องปิดร้านจะแจ้งในเพจของร้านนะครับ
เพจอะไรครับ
ชื่อเพจ ดูดไข่ครับบายก๋วยเตี๋ยวออนเซ็นนะครับ ครับก็ ต้องสู้ๆครับตอนนี้ ทุกคน เจอผลกระทบหมดนะครับแล้วก็ ต้องระมัดระวังตัวเองครับก็อยากให้ทุกคนระมัดระวังตัวเองนะครับสวมแมสนะครับล้างมือบ่อยๆนะครับเพราะว่าเราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ครับ ทางร้านก็พยายาม ทำความสะอาดทุกครั้งที่ลูกค้าลุกนะครับจะมีน้ำยา เช็ดโต๊ะนะครับเช็ดทุกครั้งเช็ดโต๊ะเช็ดเก้าอี้นะครับทุกครั้งแล้วก็ มีแอลกอฮอล์ให้ลูกค้าได้ใช้ตลอดเวลาครับ